สวัสดีครับ วันนี้มาตกปลาครับ เสาร์วันที่ยี่สิบหกนะครับ เวลากะ เจ็ดโมง สิบนาที หมายไหมครับขังไว้เมื่อวานนี่ครับเดี๋ยวสิ ไปตกล่องเมืองครับว่าสิได้หรือไม่ได้ครับมากับลูกสาย เดียมสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
เออมาตกปลาครับ ไปเดินไป
พ่อ
ข้ามดีๆนะ
พ่อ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 กระโดดมา
ไปไปเดินไป
พ่อพ่อเหมือนพูดได้หน่อย
เดินไปเลยเดินไปลูกเดินไปเดินไปเร็วๆ
พ่อตรงนี้
เดินไปอย่าไปยืนดูตรงน้ำ เดินไปลูกเดินไป
พ่อพ่อเหมือนจะนึกว่า
เออ
พ่อรักจะเดินกระต่าย พ่อรักจะเดิน
เออเขาปล่อยน้ำเขาสูบน้ำมา
พ่อตรงนี้น้ำใสอ่ะ
ครับเดี๋ยวถือของยางไปหอดหมองกันครับตั้งไทยเบิ้ง อีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมึงหอดแล้วครับนี่ยางของมันนี่ ของปั๊มน้ำครับ นี่น้องดีม จะลงไปนี่ครับนี่ จะนั่งอยู่นี่แหละครับ จะดึกออกไปเพิ่นวันนี้ โอเคครับหอดไม้แล้วครับเดี๋ยวเอาลูกลงไปก่อน ครับ ต้องเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับสองคันครับ บรรยากาศ แต่ว่าใกล้เครื่องสูบน้ำจักหน่อยครับสีหนวกหูแน่จักหน่อย เออ น้องดีมก็นั่งกินขนมอยู่นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวได้ปลาขึ้นมาสีไทยเบิ้งครับ เห็นไหมล่ะครับตัวแรกครับปลากระมังครับปลารับแขกครับ ตัวแรกครับมันหมานครับบริไทยเบิ้งนะครับตอนมันดึง โอเคครับ แต้มที่สองก็มาแล้วครับ กำลังเสียวขึ้นมาเปลี่ยนแง่บ่รู้กินตอนไหนบ่ โอเคครับสองตัวแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็ เก้าโมงแล้วครับ ก็ได้ปลากระมังมาสามตัวครับ ผมเล่นริ้วน้ำนะครับนี่ เป็นระยะ สามจุดหก ครับ แต่ว่าบ่ทันได้จักตัวอยู่ มีแต่ปลาหน่อยมากวนครับ ครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับผม ชิงเหลียวมาแล้วครับ ตัวแรกครับ เต็มปากเลยปลาขาวสอยครับ โอเค เอาเอาเอาดิ้นดิ้นดิ้น เที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวให้เบิ่งปลา ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวคนแรงมาลุ้นน้ำกันดีครับว่าจะได้หลายปันไดมือนี่ เออ อุ้ย ไหนลูกมา มาแล้วครับ ปลาอีแปงครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับ ซ้ำฟ้ามือนี่แหละครับ โอ้ถ่าบักโดนหนึ่งโทษสิมา โอเคครับเก็บปลากันครับ ครับผมตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ จะได้พาลูกกลับแล้วครับบัดนี้ ลูกจะกลับบ้านบ่ฮอดค่ำหรอกครับ เดี๋ยวจะถ่ายผลงานให้เบิ่งครับเอาลูกเอามาโชว์ยกขึ้น นี่ครับพอได้อยู่ครับพอได้ไปเฮ็ดตากแดดอยู่ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สิ่งนี้นะครับสวัสดีครับ